เดี๋ยวผมจะรวบให้จบใน 1 นาทีครึ่งเลยครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกโรสแมรี่แต่ก็ไม่เคยรอดเลยสักครั้ง เดี๋ยวผมจะแนะนำตั้งแต่การเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดิน รวมถึงผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่ผมใช้ รับประกันได้เลยครับว่าไม่เสียเวลาเปล่าอย่างแน่นอนครับคำแนะนำแรกนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆปลูกในกระถาง เพราะว่ามันจะคุมความชื้นได้ง่ายกว่า เติมปุ๋ยอินทรีย์ชิโร่ลงไปเพื่อเป็นการเพิ่มสารอาหาร ตามต่อด้วยตัว Power Stone นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแร่ธาตุรวม เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับดินนะครับ มือใหม่นะครับ ถ้าไม่อยากจะกังวลเรื่องของการผสมดิน ผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้ดินปลูกกุหลาบเหมือนกับผมเลยก็ได้ครับ ผมใช้ดินอร่อย 5 ดาว อันนี้ผมใช้มานานแล้ว ปลูกทั้งพวกสมุนไพรฝรั่ง แล้วก็พวกไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยงามดีมากๆเลยครับ หลังจากที่ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเข้าโปรแกรมในการดูแลนะครับ ผมเองก็จะใช้ตัวผงเร่งรากรูเตอร์ ตัวนี้ก็จะช่วยให้ระบบรากแตกได้ไว ต้นไม้ฟื้นตัวได้เร็ว เอามาผสมร่วมกันกับตัววัคซีนพืชอิโมกาดตัวนี้ช่วยกำจัดโรคพืชต่างๆ พวกเชื้อโรคชรา ยิ่งโดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงหน้าฝนด้วย ให้เพื่อนๆดูภาพนี้เอาไว้ก่อนนะครับ ต้นจะเหี่ยวเฉา ยอดลีบดูไม่อวบเลยครับ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพมาเปรียบเทียบให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ หลังจากที่ใช้ชุดเซ็ตผลิตภัณฑ์พร้อมกับดินปลูกอร่อย 5 ดาว ผ่านไปเรียบร้อยครับเพื่อนๆ 3 วัน จากยอดที่เคยเหี่ยวแห้งเฉาลีบเล็กนะครับ ปัจจุบันก็กลายเป็นต้นโรสแมรี่ที่อวบแน่นแล้วก็ฟูมากๆเลยครับสำหรับพิกัดทั้งหมดเดี๋ยวผมทิ้งเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ